ใช้ชื่อจาเร็ด คุชเนอร์ ดึงดูดผู้ลงทุนในจีน จาเร็ด คุชเนอร์ ถูกยิงอีกแล้ว และคราวนี้มันไม่ได้เกิดในสนามรบ หากแต่เป็นจากคนในครอบครัวที่ได้ขึ้นเวทีปราศัยในปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ในช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อกระตุ้นให้ชาวจีนผู้มั่งคั่ง ลงทุนในนิวเจอร์ซีย์ผ่านโครงการวีซ่า อี บี ไฟว์ ในระหว่างที่ปราศัย นิโคล คุชเนอร์ เมเยอร์กล่าวถึงบทบาทของจาเร็ดในทำเนียบขาว จากนั้นก็ฉายภาพของทรัมป์ หืม เนียนจริงๆเลยนะ สิ่งที่เธอลืมระบุก็คือ การบอกลาของผู้เช่าหลัก ความสูญเสียหลายล้านในด้านภาษี และความสัมพันธ์ที่แสนจะขื่นขมกับนายกเทศมนตรีของเจอร์ซีย์ ยินดีต้อนรับสู่ อี บี ไฟว์ หากคุณลงทุนในโครงการอย่างน้อย สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาทขึ้นไป คุณจะสามารถซื้อกรีนการ์ดของสหรัฐได้อย่างไม่มีปัญหา เป้าหมายของโครงการนี้ก็คือการส่งเสริมการพัฒนาในชุมชนที่ยากจน แต่ว่าเอาเข้าจริงนะนะ เงินลงทุนส่วนใหญ่จะถูกใช้เป็นทุนในโครงการของพื้นที่ที่แสนจะอู้ฟู่ เพื่อการนี้ครอบครัวคุชเนอร์ได้เล็งหานักลงทุนต่างชาติอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย โดยส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีน ทางบริษัทได้ขอโทษที่ได้เอาชื่อของจาเร็ดมาใช้ในการขาย และบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะล่อลวงนักลงทุนหรอกนะ จ้า ไม่เจตนาเลยสินะ